สวัสดีครับ ทา ทา channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้มาน้องกับน้องน้ำมนต์ครับผมมากินอีหยังอีหล่ะนี่ฮู้บ่
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ไส้ตันครับพี่น้องไส้ตันแบบโอ้โคตรไส้ตันบักใหญ่ๆนี่ไหมเอ้าเบิ่งที่ลูก มองกล้องนำจะไปมองทางอื่น <laughs> นี่ ฮ้อนๆเลยต้มลวกมันฮ้อนเลยพี่น้องแล้วก็มีผักกาดหิน ดอกกระเจียวโชว์ให้พี่น้องเบิ่งดิที่มนต์ไปเก็บนะโชว์ให้พี่น้องเบิ่งดิจับเดี๋ยวโชว์ดิ นี่นี่แหละแล้วผักกาดหินแล้วก็ บักแข้งบักเขือ
กะลำ
กะหล่ำครับผมมาเฮาสิมาหั่นกินเลยน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้อง น้ำจิ้มแบบพริกขาวพริกขาวบ้านเฮานะ
นอน
นั่นน่ะมันจังธรรมชาตินอนล่ะมันจังแซ่บ มา หั่น ปาดกินเลย อันใหญ่ๆเป็นตาญาติเด้อ ใส่ใหญ่เด้พี่น้อง ใส่ใหญ่
กินอันนี้ดีกว่า
แบบ อ่ะพี่น้องเฮาซอยกินเลยมา ใหญ่อีหลีโคตรใหญ่เลยโคตรไส้ตัน นี่พี่น้อง มันได้หยังมากินนำ หมูหวานบ่
หมูหวาน
หมูหวาน อีหล่าจะกินหมูหวาน จันเจ้ายังไม่ตื่นตื่นยัง
ยังไม่ตื่นนะ ปิดเทอมละ
ปิดเทอมแล้ว
นอนตื่นสาย
นี่พี่น้องบักเอบเลย แต่เสียบ ต้มใส่ตะข่าตะไคร้มันมะกรูดหอมๆพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องเด้อ กินอยู่หนองสานี่พี่น้องบรรยากาศยามมื้อเช้า ต้องกินก่อนแดดคันสั้นเลย11โมงมา10โมงมาเนี่ยโอ้หนักพี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก อยู่ยาก เอาลูกกินเลยกินเลย กินไหม จิ้มพี่น้อง ยำง่ายอยู่ น้องจ๋า สา ปลาหลายๆพี่น้อง จิ้มหน่อยๆก่อนเด้อมันจะเผ็ดเด้อ แต่แซ่บ
น้ำ
แซ่บเถอะครับพี่น้องแซ่บเถอะ
คือจอดตื่น
บรรยากาศ อันนั้นเป็นเฮี้ยนไผ
พี่มิว
เฮี้ยนพี่มิว เขาท่า อากาศดีดีพี่น้อง มื้อนี้เขาเลี้ยงปูบ่ มันรู้บ่
เบิ้ง
ปูตาอย่างที่เอกตะกี้ไป
พี่ปูตา
ผีปูตา <laughs> เลี้ยงปูตา แล้วก็เจียว นุ่มดีพี่น้องใส่ใหญ่ อาจจะเป็นหมูตัวบักใหญ่100 กว่าโล อันนี้ก็เป็น ผักขี้เหล็กยอดงามๆเดี๋ยวจะเก็บไปแกงน้ำ ไม่จะหนอกงามๆดอกยอดผักขี้เหล็ก วานปรากฏกล่อง <laughs> อันนี้ผักปลูกเองนะพี่น้อง หน้าบ้านเลย ยายพ่องปลูก กินได้บ่แก้วนะ
เผ็ด
เผ็ดบ่ เอาผงชูรสมาใส่อีก พอหรือไป
เหลือแต่เลย ไปกินหมูหวาน เอาไป
แซ่บมึงว่า แซ่บบักพริก อันนี้มันเป็นบักพริก ปลูกอยู่หน้าเฮียนพี่น้องต้นเดียวบักดกเลย พริกขาวหน่วยไงไหม ดอกกระเจียวกินดิบได้พี่น้องเนาะ เนี่ยมาอยู่บ้านผมก็จะหาไทยจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย หานั่นหานี่แบบบรรยากาศแบบนี้ หนอน มัน
โลกมาธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์
มีหนอน มันกินหมูหวาน
ไม่ค่อยอ้วน
บ่อ้วนดอกนี่ล่ะบ่อ้วนจักเที่ย
อ้วน อุ้ยหมด
ไปรีหยังอยู่หั่นปวดขาบ่ เจ๊ <laughs>
ปลา มันหนัก
ปลาหลาย
เกินก็มี บักคนไง
โอ้กระเทียม ถือกระเทียมหอมดี นี่พี่น้อง แบบ เล่าพี่น้องฟัง เมื่อกี้ลงมา เตรียมของเตรียมหยังเนาะเตรียมใส่เตรียมผักใส่กะละมังเอ้ยใส่ถาด ตาอยู่ข้างๆเพิ่นเฮ็ดไอ้พืชผักสวนครัวเนาะปลูกนั่นปลูกนี่ปลูกพริก บักลาสิเลี้ยงผีเลี้ยง <laughs> หยังก่อน
พี่บุตร
สิเลี้ยงหน้าบ่ซะ <laughs> เพิ่นว่าสิเลี้ยงผีหน้าผีหยังนะโอ้บ่แม่นครับผมมาถ่ายคลิปซื่อ ชิมเนาะ หมูเด็กน้อย เลือกบาทนะ
เออ20 บาท
5 บาทผม
ก็เขาจะขาย10 บาทรู้ถึงราคาเป็น20 บาท เว้ยหอย
แซ่บอยู่พี่น้อง ผักขี้เหล็กมีแต่ยอดงามๆเสร็จผมแล้ว อย่าไปแกง ใส่บักใหญ่เลย ธรรมชาติล้วน
มีหนอนบ่
บ่ เป็นไดเนาะพี่น้องทั้ง กลับบ้านกลับช่อง โรคภัยไข้เจ็บเนาะโอ้ย เป็นมันน่านหนี โควิดโคดาก อยากซ่าแต่น้ำแนวเดียว กลับลงไปกรุงเทพเนี่ยคือนัก ถ้าคน ไม่ใช่มาใส่เนี่ย คันบ่ให้มาก็คือบ่ให้มาเลย รัฐบาล อันนี้ให้ปล่อยให้มาแบบ คือว่าเนาะ นี่ว่าเขาจะแต่งยังกูได้ <laughs> สร้างมันดอก แซ่บเสือ ชีวิตกติซุ่มเขาเจ้ามวนหลาย มีเงินมีทอง ไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์ เขาว่าเพิ่นบ่ดอกว่าบางคนบางท่านเพิ่นก็เป็นอาชีพของเพิ่นเนาะเพิ่นเนาะหลีกเลี่ยงบ่ได้เด้ <coughs> คันเพิ่นบ่เฮ็ดเพิ่นก็บ่มี จะเลี้ยงจุนเจือครอบครัว ว่ากันบ่ได้ดอก ว่ากันบ่ได้โรคภัยไข้เจ็บ จำนี่ล่ะพี่น้องเว้าหลายมัน สิซีเรียสขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามฝากเบิ่งแย่งกันด้วยครับเด้อกับบรรยากาศดีๆม่อนสวัสดีพี่น้องครับเด้อ ให้พี่น้องบรรยากาศ น้องสา สาบัว ไปพี่น้อง ไปละอำลาพาจากไปด้วยครับเด้อสวัสดีครับผม บ๊ายบายโอ้มืดตึ๊ดตื้อ